ครับผมนี่ DECA สามหกศูนย์นะครับ ก็ ลูกค้าเดินออกท้ายมาแล้วนะครับ มีวนด้วยนะครับ โอ้ใครไหนไม่ต้องถาม เพราะว่าไม่บอกอ่า ก็ ลูกค้ามีปลายมาให้นะครับสองปากนะครับนี่นะครับ ก็ คือลูกค้าอยากใส่ปลายดัดนะครับ แต่ที่ร้านไม่มี ก็เลยบอกลูกค้าไปว่า พี่ไปซื้อมา เดี๋ยวผมใส่ให้นะฮะ ก็ใส่เป็นชุดเป็นให้ตรงนี้นะครับ เดินลงข้างล่างนะครับปึ๊บนู่นนะฮะ แล้วก็ไป แยกออกข้างล่างนะครับสองฝั่งนะครับอ้อย วิชารอดอที่เรียนมา นี่นะฮะ ปุ๊บ เรียนไวก่อนแป๊บนะก็ออกสองฝั่งเท่าๆกันนะครับ ใส่เป็นชุดเป็นให้เพื่อง่ายต่อการแยกถอด service นะครับ อันนี้ก็ยกขึ้นข้างบนให้นะครับลอดบังฝุ่นไปนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ ยกขึ้นข้างบนลอดบังฝุ่นนะครับ โหยึดก็แน่นหนาถาวรนะครับ ดามให้ทุกตัวนะครับ ไม่มีสั่นนะฮะโอ้ยรอยเชื่อมงามๆนะจ๊ะ วิชาลูกหมูที่เรียนมา อันนี้ก็ยกขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ เดินหนีบังฝุ่นนะครับ มาข้างหลังนะครับ แต่ว่าไม่ติดคานดำนะครับ ไม่ติดนะครับ ถึงจะใกล้ก็ใกล้มากนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ไปถ่ายนะเพราะมันเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะครับ ควันออกเท่ากันสองฝั่งนะครับ แต่ตอนนี้อีแตนมานะครับเอาดูอีแตนไปก่อนนะครับ อ่ะ